สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยครับ อันเนี้ยครับ อืม
แถวยาวปะนี่
โอ้แถว ครับตัวแถวยาวเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งคนเข้างานครับ เต็มครับเต็ม เต็มเต็มครับ สองสามสี่แถวครับ ปื๊ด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  ช่อง จำหน่าย บัตรตัวครับ อันเนี้ยครับอันเนี้ย อายะของแท้
ยายนั่งอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ว่าจะออกมาหาดักแด้ไม่มี บ้าเงาเลยไม่มีดักแด้
อะไร
อ่า
เออ
อะไรไม่มีดักแด้ขาย
ดักแด้คน
ทวงแล้วมันทวงแล้ว
ดักแด้ก็
หลานหลานอยู่หน้างานอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละแม่แม่ยุแม่ยุลำโพงห่างเลย บัตรเก็บไว้นะครับโอเคนะครับสองแถวแล้วนะไม่มีแถวสามแล้วนะ คนละใบเลยนะครับยื่นบัตรคนละใบเลย
โอ้ ยาวเลยครับ ยาวเลย นั่นนี่พี่น้องต่างชาติเอา ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งพร้อมด้วยนี่ อ่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับ เออ
เบิ่งหมอลำเป็นกันกันครับ
เออ มันใส่เสื้อเจนใหม่ของอุ๋งอิ๋งเลย อืม เอา เอายูทูบเบอร์ก็เต็มครับเบิ่งในพุ่น ทั้งใหม่และเก่า
ตาซื้อบัตร เออซื้อบัตรแต่มาเขามาน้ำเฮานี่นะ
โอ้ขออนุญาตครับ ป๊าดพี่น้องไหม ขออนุญาตครับขออนุญาตครับก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาในขาดนี่
เออ
ไหวหนาว
เออเจ้าคือบ่ใส่เสื้อ
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเลยจะเปลี่ยนเสียมาหรอ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ถ้ามีคลิปหน้าว่ากันไหม
คือบ่ไลฟ์สด
แป๊บเบิร์ดเนี่ย
บ่ ไลฟ์สดไลฟ์สด
หนาวก็คักเลย
แม่งูเอ๋ยกินหัวกินหาง
ฮะ บ่ยังต่อวนอยู่แท้ๆเด้ เออ พูดอะไร
อยากต่อไปน้ำเพิ่นซื้อฟิวฟิวอยากต่อ
อ่าเอาว่าไป จัดไปจัดไป
ยืนจังสิบ่
เออ
บ่ได้อารมณ์
จักสิคุยอย่างไรก็เปลี่ยนนะ
ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไปครับ สะอ่อนนะครับอายะอายะแล้วครับ เพราะว่าสิเป็นต่างชาตินะครับอ้าวอุ้มอิ่มข่าวกระแสทั้งหมด โอ้ลมอยู่เลยครับมันเย็นเย็นเย็นพี่ครับ
เอาเต้นมากลางหลังมิกได้บ่
เออ
จังหวะ
พวกเงี้ยวเต้นแท้เลย
เออ
เสียวจริงอีกรอบด้วยปะเนี่ย
ผมอยากได้แบบนี้ไหม บรรยากาศหมอลำแต่ว่ากางเต็นท์กางเต็นท์เบิ่งหมอลำ
โอ้
นานาห้านมีแต่เต็นท์
บ่แล้วเขาสิ
ไอ้ไอ้มันก็บ่มีไอ้ มันจูคนได้บ่หลายเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พวกย่องกัน
สองสามสี่ห้าสุดไหนเอ่ยสุดสุดแค่คุณแม่เนาะ
โอ้ยกางเต็นท์หมอลำเอ้ยขับไปหนัง
ไอ้วันเข้าทำงานแล้ววัน
เอาพี่โยใช่ไหม
อันนี้กี่คนครับ
คนเดียวจะห่อนๆอยู่
อากาศเย็นเดี๋ยวผมถอยรถเด้อ
แม่มาด้านนี้เลยแม่ครับในด้านในครับคนละใบเลยครับคนละใบเลยแจกคนละใบเลยนะครับ
เจ้าไป
สองปี ไปแกหาไป บ้านคุณพ่อเด้อ
โอ้แน่นแล้วครับพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศนะครับ อันเนี้ยครับอันเนี้ย เอฟ ซี อุ่นน้ำฟ้าข้าง
มีบ่บัตรเนี่ย
มี
มีแล้วครับ
มีแต่ผมเอาไว้ในรถเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่ซื้อบัตรออนแล้ว
เอามันสิหนีบซื้อได้นี่ก็ได้
เนี่ยลายเซ็น
บ่ให้เฮ็ด
อ๋อสีรุ่นงัวสีรุ่นงัว
บ่ให้เฮ็ดหยังกับบัตร
บ่เห็นหยังกับบัตร
บ่ให้เฮ็ดหยังกับบัตร
โอ้ยไปโบกมือใส่ทางอุ้มอิ่มเนาะเออโบกใส่ทางพี่น้ำในพี่พี่เออโอ้ย เออเป็นตาน้อยใจเนาะเออ ข่าวด่วนกันเออข่าวดวงนี่นี่ อันนี้ข่าวดวงเออ เอาพี่น้องว่า เออ เออ ครับ เอาบรรยากาศพาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้ คุณนาฟ้าครั่งนะครับ เอาในคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วง นะครับปล่อยจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วให้เข้า ห้องตั๋วเลยนะครับเด้อนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เอาจังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามนะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณครับ